นี่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ ยอดมันดอกมันจะเป็นอย่างเงี้ย ดอกเป็นอย่างเงี้ย หอมอ่ะ หอมจังเลย ใครรู้บอกหน่อยนะคะต้นอะไร พามาดูต้นกาแฟนะคะ นี่ค่ะ ต้นกาแฟ นี่ก็เม็ดเขา น่าจะไม่ทันนะ เน่าก่อน เน่าก่อนค่ะ น่าจะเก็บไม่ทันเลยเน่า ดอกอะไรไม่รู้กันนะคะ น่ารักอ่ะ ดอกสวย หวานแหววเลย สวยมาก ชอบชอบ เงาะลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ ทำไมมีลูกเดียวเงาะ ตะบองเพชรค่ะ พันธุ์นี้เขาเอาไว้กินลูกได้นะคะ ถ้ามีลูกมันเอามากินได้ ดาราค่ะ ดอกดารา ดอกดารา สวนลุงยีนะคะ ดอกดาราสวนลุงยีค่ะ ที่เห็นนี้ วันนี้มาบ้านลุงยีนะคะ มาดูถังน้ำหมักลุงประเชงนะคะ เต็มเลยค่ะ เยอะมากค่ะ นี่ตรงนี้ก็มีค่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะ นี่คือชาร์จของลุงยี ชาร์จของลุงยีที่มีการ ลูกเลมอนนะคะ ก่อนที่จะเป็นเลมอนสีเหลืองๆมันก็จะเป็นลูกนี้นี่ต้นนี้ต้นเลมอน
เอาผาภูมิแล้วมองไม่เห็นเขาเลย มันเผากันหมดเลยแต่มาในเนี้ยไม่มีเลย
อืม
โล่ง
อันนี้ถือว่าอากาศสดชื่น
เนี่ยเรื่องคือเสื้อกันหนาวมาแล้วนะ
อืม
เสื้อกันหนาว
รอบที่แล้ว
เนี่ยรอบ <laughs> รอบที่แล้วยังไม่หนาว
รอบที่แล้วมาไม่ได้ใส่เนี่ยเตรียมไม่อยากจะยืดเลยเดี๋ยวหนาวแล้ว เดี๋ยวนะ
แต่กำลังดี
ท่านจะกี่โมง5 โมง
9:11
ตั้งอาหาร6 โมง
6 โมง เดี๋ยวไปดูแม่ครัวนาดานี
เนี่ย
ที่ปลาหมึก